สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะพา FC นะครับผมหรือท่านผู้ชมนะครับผมมาดูวิธีการสกัดปูนนะครับผมจากพื้นนะครับผม เตรียมปูกระเบื้องใหม่นะผมว่าทำยังไงก็มาดูกันเลยครับผม ก็สำหรับปัญหานี้ครับที่จะเกิดขึ้นบ่อยก็คือกระเบื้องร่อนนะครับผมอันนี้ผมทำการรื้อกระเบื้องออกไปแล้วนะครับผมกระเบื้องก็ไม่ได้แตกนะครับผมก็สามารถกลับมาปูใหม่ได้แต่ปัญหาคือนะผมเราจะไม่สามารถปูลงไปได้เลยนะผมเราต้องทำการนะครับ สกัดปูนออกนะผม 1-2 เซนนะผมเพื่อทำการให้มันมีเนื้อที่ในการปูกระเบื้องลงไปใหม่หรือใส่ปูนลงไปใหม่เพื่อทำการยึดติดกระเบื้องให้ติดแน่นเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เต็มนะครับผมอันนี้คือกระเบื้องที่ว่าร่อนหรือกระเบื้องใส่ปูนไม่เต็มนะครับผมเห็นว่าเนี่ยเห็นไหม จะเห็นได้ชัดนะผมว่านี่นะครับผมก็ปูมานะครับผมว่า เห็นไหมรอยกระเบื้องแทบไม่มีเลยนะครับผมนี้โบแทบหมดเลยนะครับผมนี่นะก่อนอื่นเลยนะผมก็ จะทำการสกัดนะผมถ้าเป็นช่างปกติทั่วไปถ้าไม่มีเครื่องมือนะผมก็จะใช้เป็น ตะปูคอนกรีตกับสายยางแบบนี้นะผมสกัดไปนี้นะครับผมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับ นี่นะผมก็สกัดออกไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมว่ามันช้าไปนะผมวันนี้ก็ มีอุปกรณ์หรือเครื่องมือนะผมมาแนะนำกันก็คือสว่าน โรตารี่3ระบบของเคยังนะผมเป็นระบบไร้สายนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ นี่นะครับผมก็นี่เลยตัวช่วยของเราในวันนี้ครับผมในการทำงานให้เร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็นี่ของเขานะครับผมก็มีทั้งนะครับผมสายชาร์จแบตมาให้นะครับผมมีแบตเตอรี่2ก้อนนะครับมีคู่มือแล้วก็มี ตัว ตั้งระยะนะผมเวลาสมมติว่าเราจะเจาะลึกหนาบางขนาดไหนเนี่ยอันนี้สามารถปรับได้นะผมแล้วก็มีเจลจาระบีนะผมเอาไว้นะครับผมหล่อลื่นตรงนี้นะครับผมหล่อลื่นตรงไหนนี่นะครับ หล่อลื่นตรงนี้นะครับผมบีบไปนิดนึงนะครับผม เพื่อที่ว่าเวลาใช้งานเนี่ย อุปกรณ์ของเราจะได้ไม่สึกหรอเยอะมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ไม่ร้อนนะครับผมก็ เป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะครับ เราฟังเสียงตัวช่วยของเรานะครับผมโอ้เสียงสุดยอดมากเลยนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ใส่ดอกไปนะครับผม แล้วก็นี่นะครับตัวนี้นะปรับได้3อย่างนะครับผมคือเจาะนะครับผมแบบหมุนธรรมดาเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือเจาะกระแทกนะครับผมแล้วก็มีแยกนะครับผมวันนี้เราจะใช้เป็นระบบแยกนะครับ นี่นะครับแบบนี้ นี่ครับ จะสังเกตได้ว่านี่นะผมพื้นที่เราต่างกันมากนะผมเวลาเราสกัดไปเนี่ยนี่นะผมเราสกัดลงไปแค่นี้ก็พอแล้วนะผมก็เป็นการทำงานที่สะดวกสบายมากขึ้นนะผมในการใช้อุปกรณ์สว่านโรตารี่ไร้สายของเคยังนะผมของเขาดีจริงๆนะผมนี่นะครับผมประหยัดเวลามากเลย อีกอย่างนะครับผมไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยากนะผมนี่แบตเตอรี่ก็มีให้2ก้อนนะผมสามารถทำงานได้ยาวๆเลยนะผม ก็นี่นะผมก็เป็นวิธีการนะผมเตรียมขั้นตอนการปูกระเบื้องนะผมด้วยการสกัดพื้นนะผมด้วยสว่านเคยางแบบนี้นะผมสามารถทำงานได้สะดวกสบายนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะผมชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับในช่องช่างกด DIY นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ